ต้องเล่าให้ฟังงี้ก่อนว่า หลังจากที่พี่ได้เข้าไปใช้งาน Unreal Engine เนี่ย พี่ก็ได้เข้าไปท่องเที่ยวในเว็บของเขา แล้วก็ไปเจอว่า เฮ้ย มันมีอีกโปรแกรมหนึ่งชื่อ twinmotion ใช้ในการทำพวก Arch visualization นะให้สำหรับพวกนักออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำสถาปัตยกรรมภายนอกภายใน แม้กระทั่งคนทำงาน present เช่นทำบูธ คือโปรแกรมตัวเนี้ยเป็นโปรแกรมที่ถูกพัฒนาโดย Epic Game ใช้เทคโนโลยีที่อยู่ภายใน Unreal Engine เอามาดีไซน์ให้โปรแกรมนี้ใช้ง่ายกว่า Unreal อารมณ์เหมือนเล่น The Sims อะ
มันเป็นโปรแกรมที่แตกออกมาเป็นคนละโปรแกรมกับ Unreal เลยใช่ป่ะ
เป็นคนละโปรแกรมเลย เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งขายแยก
อืม
แต่ว่าเวลาเราจะเข้าไปใช้งานเนี่ย เราเข้าผ่านตัว Epic Game Launcher เหมือนกัน Epic Game Launcher เนี่ยมันคล้ายๆ Steam อะเข้าไปก่อนอะแล้วเราจะไปใช้อะไรแล้วก็เลือกเข้าไป
อืม อ่า
หลังจากที่พี่ได้ลองเล่นมันเนี่ยอยู่ประมาณสาม week เนี่ย พี่ก็เลยรีบทำเป็นเนื้อหาเสริม แล้วก็ใส่ไปให้สำหรับคนที่เข้ามาเรียนในคอร์ส Unreal เลย นักเรียนหลายๆคนของเราอะเขาเป็นดีไซเนอร์ไง พี่มั่นใจเลยว่าเขาได้ใช้ไอเนี่ยเขาจะเอามันไปใช้ทำงานได้แน่นอน มันมีเรื่องใหญ่ๆ เรื่องนึงที่ทั้ง Unreal Engine และทั้ง Twinmotion เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความไม่สะดวกสบายในตอนแรก คือโปรแกรมมันดีจริง Texture อะไรเงี้ยเรา control ได้หมดเลย เราทำโมเดลของเราเองเนี่ยเอาเข้าไปใช้เนี่ยได้เลย Workflow การทำงานของมันอ่ะมันเปลี่ยนไป เราทำงานใน Maya หรือ ทรี ดี Max เวลาที่เราแก้ไขงานแล้วเราส่งให้ลูกค้าเนี่ยเราจะมีพฤติกรรมและมี culture การแก้ไขงานเนี่ยในแบบหนึ่ง ซึ่งทุกๆคนน่ะจะทำแบบนั้นมาในระยะเวลาที่โคตรนาน คิดซะง่ายๆว่าเราใช้ ทรี ดี Max หรือ Maya เนี่ยมานานขนาดไหนแล้ว ก็ตั้งแต่เราเริ่มทำงาน ทีนี้พอมันเริ่มมีโปรแกรมพวกนี้เข้ามา มันอนุญาตให้เราอะทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้แบบยืดหยุ่นอิสระมากเอ่อ environment ทั้งหมดเราสามารถใช้
อืม
asset ได้ texture ที่เขามีไว้ให้เราเนี่ย เราสามารถจะไปเลือกเอาแบบลายพื้นลายไม้ลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นอกจากนั้นอ่ะสามารถไปซื้ออ่าพวก asset ต่างๆอ่ะจากเว็บที่เขามีเป็นแพ็ค texture หรือว่า material ที่เป็น physical base เนี่ยเอามาปลักแล้วใช้ได้เลย
อืม
ไปต่อกับ Megascan ก็ได้ แล้วก็เอามาใช้ได้ แต่ก่อนจะทำงานแบบนี้ได้ต้องใช้ทั้งเวลาและต้องใช้ทั้งคน วิธีการทำงานหลายอย่างเปลี่ยนไป แล้วก็เอื้อทำให้เราคนเดียวอะทำงานออกมาได้แบบดีมากขึ้น เรามีเวลาไปโฟกัสกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเปิดหน้าจอเนี้ยทำงานแล้วแบบให้ลูกค้าดูเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยมันจะได้บรรยากาศการทำงานที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปกว่าแต่ก่อนนะนะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วต้องบอกก่อนโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เราสามารถที่จะใช้งานแบบเรียนแล้วก็ศึกษาเนี่ยได้ฟรี ใครอยากจะซื้อมันไปใช้ทำงานเนี่ย ตอนนี้เขาลดราคาอยู่ถึงเดือนธันวา
อืมอืม
ราคาอยู่ประมาณ สองร้อย กว่า ยู เอส ดี เนี่ยแหละ ซึ่งเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ถูกมาก
อืม หลักๆนี่มันทำงาน ช่วยเราในเรื่องอะไรนะมีต้นไม้ที่เห็นแล้วก็มีคนที่เดินไปเดินมามีรถยนต์มีเครื่องบินมีนกบินเป็นฝูงอะไรแบบเนี้ยอะไรบ้างอะอย่างตึกนี้เราต้องขึ้นเองไหมบ้านอะไรพวกนี้
อ่า อ่า ใช่ อ่า
texture
เพื่อความให้จารย์พัฒน์ได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัส experience การใช้ twinmotion ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวพี่อ่ะต้องสลับไป share screen แล้วพี่เปิดโปรแกรมแล้วพี่ซัดให้ดูเลย คือพัดเคยใช้ KeyShot ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือโปรแกรม KeyShot เนี่ยมันพยายามจะ design interface เนี่ยให้เราทำงานเนี่ยแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือเรียง step ไปเลย
อืมอืม
จำเครื่องมือมันที่อยู่ตรงกลางได้ทีนี้ Twinmotion อ่ะมาแบบเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือเวลาเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้วเราเริ่มเข้ามาเนี่ยเราจะเราจะมี scene เนี่ยที่หน้าตาเป็นอย่างนี้ มันจะมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยพอพี่เตรียมเอาโมเดลเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเนี่ยคือ
อ๋อ
scene ที่พี่เตรียมไว้ มีแค่นี้
อืม
คือมันจะมีโมเดลเนี่ยแยกไปชิ้นๆแต่ละชิ้นเนี่ยคือทำ texture มาเอ้ยทำ ยู วี มาให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาเริ่มเลือก material ในนี้ พี่เลือกเลยว่าพี่ต้องการจะใช้ material อะไร แล้วลากโยน
อืม
นึกออกป่ะโยนอย่างนี้เลย
อืม
แล้วพอโยนเสร็จเนี่ยพี่ก็ไปคุมได้อีกทีหนึ่งว่าต้องการให้สเกลของมันเป็นยังไง
อ่า
มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าลูกเล่นที่มันน่าสนใจเนี่ย
อืมอืม
มันจะมี material ที่เป็น material พิเศษเนี่ยหลายตัว แสงเนี่ย เราก็จะเข้าไปเลือกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาในวันนั้น ดูนะ ดูความเร็วนะ ดูความเร็ว
ดูดี
เราสามารถที่จะเลือกมันได้ มันคือเป็นช่วงเดือนไหนของปี
อือหือ คำนวณตามเดือนด้วย
ใช่ใช่ทุกอย่างมันคือ physical base มันคือการที่เขารู้ว่าคนน่ะต้องการที่จะได้ข้อมูลบางอย่างอ่ะเพื่อมาใช้ แต่แต่ก่อนน่ะทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้รวมกันอย่างนี้ไง
อืมอืม
เราอยากได้แสงของไอซ์แลนด์สวยๆอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องไปหาก่อน เฮ้ย สีมันเป็นยังไง
อืมอืมยากอยู่อะ
ลักษณะ shadow ใช่ มันยาก มันต้องใช้ข้อมูลที่เยอะมาก แต่อย่างเนี้ยมันช่วยเราไปโคตรเยอะเลย
อืม
นอกจากไอ้ตัวตรงนี้เนี่ย พี่ก็จะเริ่ม add ของเข้าไป จะเห็นว่าในบ้านเนี่ยจะเริ่มมีเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมา คือนี่คือเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปนะที่เขามีให้เรา
อืมมันมีให้เยอะไหม
ต้องบอกว่า
อืม
asset สำเร็จรูปที่มีเนี่ย ถามว่าเวลาเอาไปใช้จริงๆเนี่ย ใช้ครั้งแรกๆอาจจะรู้สึกโอเคนะ แต่เวลาต้องทำบ่อยๆอ่ะมันจะดูซ้ำถูกไหม พี่มองว่าของพวกเนี้ย asset ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็น secondary detail อ่ะ มันเป็น detail ที่แค่ขอให้มันมีอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบมัน
อืม
work นะ มันใช้งานได้ อย่างเนี้ยพี่เข้าไปเลือกเลย asset พี่อยากจะได้
ใช่
object ที่เป็นของใช้ในบ้าน แล้วก็เป็นเอ่อ bathroom ห้องน้ำ
อืม
อยากจะได้อ่างอาบน้ำตั้งเลย
อืม ดี
เห็นป่ะ คืออะไรก็ตามที่มันเป็น
อืม
secondary อ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยสิ่งที่เราทำเองคือโครงสร้างของอาคาร สมมติใครดีไซน์ product หรือดีไซน์บูธ บูธนั้นเราก็ทำไง แต่ว่าสิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมอ่ะคือตัวที่จะทำให้มันสวยขึ้นอ่ะเราไม่ต้องทำเราใช้สิ่งที่มีพวกนี้พอแล้ว
อืม
มัน present ออกมาได้ประมาณนึงอ่ะมันโอเคแล้ว นอกจากว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าต้องการที่จะ
อืม
specific ลงไปว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์เซตนี้เซตนู้นเซตนี้มันก็มีวิธีเอาเข้ามาในนี้ได้
มันก็คล้ายๆเกมเลยนะเนี่ย
มันเกมเลยอ่ะอารมณ์
คล้ายๆพวก The Sim เกมสร้างเมืองอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเราสร้างอันนี้แล้วเอาไปใช้หากินได้จริง
ได้ โอ้โหอิ่มอ่ะพอเราเริ่มรู้จักการเล่นกับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราก็จะไปเล่นต่ออ่าอันนี้จะเริ่มน่าสนใจแล้วเพราะว่าเรามีการวางหญ้าลงไปหญ้าเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไป setting ค่าต่างๆความแห้งความสดของมัน
ๆอืม อืมอืม
สีสัน ความยาวของมัน การเป็น strip การเป็น strip คือการเป็นเหมือนอารมณ์แบบมีมีสีสลับเป็นเหมือนสนามบอลอะ
อืมอืม
สามารถที่จะเข้าไป adjust แบบ detail ของ strip ของลายอะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้าเราเคยเล่นเกมนะ หรือใครเคยใช้โปรแกรม ทรีดีนะ
อืม
พี่ว่าพอจะเดาได้เลยแหละว่าต้องกดอะไรตรงไหนอะทีนี้ก็มาถึงส่วนที่จะทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นอีกก็คือ ต้นไม้นานาพันธุ์
อืมมันมีเยอะไหมต้นไม้เนี่ย
ดูกัน โอ้โหอ่ะไปเปิดให้ดูนะ มันก็จะมี library เป็นที่ที่เก็บทุกอย่าง มาดูต้นไม้ นี่คือต้นไม้ที่มีให้
อืมโอ้
มันก็พออ่ะที่จะเอามาใช้ประกอบอ่ะถ้าต้นไม้เป็น
เออเออ
secondary เนี่ย อย่างเช่นพอพี่ทำบ้านเนี่ยเป็น tropical อ่าพี่ก็จะอยากได้ต้นปาล์มอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้รู้มาก่อนนะว่ามันมีไหม
อืม
แต่ว่ามันก็มีอ่ะ เพราะต้นปาล์มมันถูกใช้บ่อย ต้นไม้ไม้สูงไม้เตี้ย ต้นไผ่อะไรเงี้ยมันมีมันมีในนี้ เพียงพอที่จะเอามาใช้เป็น secondary เติมเข้าไปเรื่อยๆอ่ะให้ดูก่อนว่าเติมต้นไม้เติมอะไรเข้าไปขนาดไหนสวนพืชสมุนไพรไปเลยเดี๋ยว
อืม อ่าก็ถ้าต้องทำเองนี่ทำหลายวันอยู่อะเนี่ย
โอ้โหทำไปเหอะไอ้พวก tool พวกนี้มันท้าทายเราอย่างหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยเราเรียนศิลปากรใช่ไหมเราอาจจะเคยได้ยินว่า
อืม อืม
เฮ้ยอาจารย์บางบางคนที่เขาเป็นสไตล์ว่าเขาไม่ชอบคอมพิวเตอร์เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณไปใช้คอมทำงานเนี่ยมันไม่ได้หรอก
อืมอืม
มันไม่ใช่งาน art อะไรเงี้ยนะเราอะข้ามผ่านยุคนั้นมาแล้วแต่ยุคใหม่ตรงเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณรับได้ไหมที่คุณจะใช้
อ่า อืม
secondary ทั้งหมดอะที่มันมีสำเร็จรูปให้แล้วคุณโฟกัสกับภาพรวมของงานอะมันคือ tool อันนึงที่มันท้าทายความคิดตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครนะไปคิดว่าเฮ้ยไม่ได้หรอกเราต้องสร้างมันทุกเม็ดเลยนะทั้งก้อนหินหนึ่งก้อนหรือว่าเราจะสร้างใบไม้หนึ่งใบแล้วพี่อย่างเงี้ยสมมติพี่อยากดีไซน์บ้านเอาเป็นบ้านตัวเองก็ได้พี่ก็แบบใช้เครื่องมือพวกนี้ทำได้เนี่ยว่าเราทำ
อืม อืมเอ้ยปีหนึ่งอะ
ทรี ดี เป็น
อืมมีเงาพาดลงไปในน้ำได้ด้วยแล้วเงามันมันโดนเอฟเฟกต์น้ำด้วยใช่ไหมน่ะในเงาน่ะ
อาจจะทำงี้ในมายาเหรอโอ้โหไปดิ caustic map เสร็จปุ๊บ render เนี่ยแค่จะ
โอ้ โห เออ
render อย่างเงี้ยคุณต้อง render แบบต้องนานอะ
อืมอืม
เดี๋ยวพี่ขอจัดการกับน้ำก่อนนะเพราะว่าน้ำมันเขียวเขียวน้ำมันเขียวไปไม่ชอบเป็นสีนี่ เร็วไหมล่ะการ control เนี่ยเป็นแบบ Unreal เลยแล้วก็เขาจะเลือกได้ด้วยอยากจะ
อืม
Blender อยากจะใช้แบบ ซี โฟร์ ดี หรืออะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยพอใส่ต้นไม้เสร็จแล้วก็ เขาก็จะมี lighting ให้เราใส่ได้ด้วย lighting อยู่ข้างในตรงนั้นมาดูกันว่า lighting เนี่ยมีอะไรให้ เดี๋ยวขอย้ายตัวเราเองอีกทีนึง เดี๋ยวหาที่ไว้ก่อนไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน เห็นป่ะ
อืมอืม
ไอ อี เอส Light ที่มันจะให้เป็น cone เป็นแสง
อืมอืม
shape สวยๆมันมีแทบจะหมดอ่ะ เดี๋ยวไป adjust ให้ดู ไอ อี เอส ยี่สิบสอง สมมุติอยากจะ intensity เพิ่ม อยากจะ adjust ในเรื่องของสี การกระจายของแสงนะพวก angle อยากจะปรับพวก
อืม
decay นะอยากให้มันส่องไกลหรือส่องใกล้ มันแปลง option ที่แบบดูไม่สวยงามอะให้อยู่ในรูปของ interface ที่ดูง่าย
อืมเราใช้ง่ายด้วยถ้าไปปรับในมายาเราต้องเอารูปมาใส่ต้องไปปรับไฟปรับค่าสีอีก
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็ซับซ้อนนะ
พี่มองว่า tool พวกเนี้ย มันดีมากกับคนที่ผ่านสิ่งเหล่านั้นมา ใช้อะไรที่แบบ
อืม
โอ้โห กว่าจะเซตได้หนึ่งดวงมันต้องเซตเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราอะอยู่กับสิ่งนั้นมา
อ่า
แต่พอเรามาเจออย่างเงี้ย เรารู้เลยว่าเฮ้ยค่าทุกค่าเนี่ยเราคุ้นตาหมดเลย เฮ้ยมันต้องปรับอะไร
อืม
แล้วมันรวมไว้ให้ มันทำให้เรา control ทุกอย่างได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นนี่พี่เริ่มเติมคนเข้าไปละ คนเนี่ยจะมีทั้งคนที่เคลื่อนไหว คนที่ยืนนิ่ง แล้วในคนเองเนี่ยเลือก action ของคนได้อีก เราสามารถที่จะไป เลือกชุดได้ต้องการให้เขาทำอะไร
อืมอืม
เดินหรือว่ายืนคุยหรือว่า idle ทุกๆ
อืม
สิ่งที่คุณต้องการจะเอาไปเติมเป็น secondary อ่ะ มันมีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้น
อืม
แล้วคุณก็เนี่ยคุณก็ select เอาเดแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันมีนี่ด้วยดู
ไอ้แมวมันมีสัตว์อะไรบ้าง
โอ้โห มากันทั้งสวนสัตว์อ่ะ
อือหือ
จะเอาแพะ จะเอาแกะ
อืม
จะเอาปลาคาร์ฟ
อือหือ
บางอย่างอ่ะมันก็เข้าไป adjust detail ได้เยอะ แต่บางอย่างอ่ะมันก็ adjust ไม่ได้ อย่างเช่นแมวเนี่ยอาจจะ adjust ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นที่ secondary ที่โคตร secondary อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย
มันเคลื่อนเองตามเวลาเมฆอ่ะ
มันเคลื่อนเองเลย เพราะมันรู้อยู่แล้วว่าเรามีท้องฟ้า
อืม
มี fog ด้วยอันนี้พี่ใส่เอฟเฟกต์ให้ดูไง
อืม
แล้วก็นี่มีมีน้ำพุด้วย นึกดูดิว่าเราวางทุกอย่างไว้เหมือนเราเล่นเกมอะเราเนี่ยในฐานะคนทำงานเนี่ยเรากล้าไปใช้กับงานจริงไหม เวลาเราไปใช้กับ workflow งานจริงเนี่ย การแก้อะไรจากลูกค้ามาเนี่ย
อืม
มันจะมันจะ smooth หรือเปล่าวะ หรือว่าเราต้องกลับไปใช้แบบ
อืมอืม
Maya ทรี ดี Max ใครก็ตามที่ที่โอเคที่จะ educate ลูกค้าแล้วทำงานไปด้วยกันอะสำหรับสำหรับพี่อะนะที่พี่เคยทำงานให้ลูกค้านะ
อืมอืม
พี่ว่าอันเนี้ยใช้ได้
อืม
งานที่เราไปใช้เนี่ยเขามีวัฒนธรรมการทำงานมี process เนี่ยยังไง แล้วพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยพอเครื่องมือมันเป็นประมาณนี้เนี่ยมันแปลว่าอนาคตเนี่ยคนเนี่ยสามารถมาเรียนรู้การใช้งานสิ่งพวกนี้ได้ง่ายขึ้นทำโมเดลให้ได้
อืม
คุณทำ ยู วี ให้ได้แต่แล้วไปเข้าใจว่าหลักการพื้นฐานของแต่ละส่วนอ่ะมันคือยังไงเสร็จแล้วคุณมาใช้เลยตัวนี้คุณมาเรียน
อืม อืม อืม
ยู อี มาใช้ Twinmotion เลยตั้งงานได้ถาเป็นงานสไตล์นี้
อืม้
มันสามารถทำอะไรที่มันที่มันเวอร์วังมากๆได้อีก เช่น การสร้าง path นะพี่จะทำให้ดู เดี๋ยวขอบินขึ้นไปบนฟ้าก่อน vehicle path สมัยที่เราสองคนทำงานกันอะงานที่มันเป็นเมืองอะเราจะต้องสร้างเมืองอะมีคนมีรถมีจักรยานมีแบบทุกอย่างอะดีไซเนอร์นะ
เออ
artist นะที่จะเอาสิ่งพวกนี้ไปใช้อะคือคุณจะต้องดีไซน์วิธีการทำงานให้มัน smooth ก่อน
อืม
แล้วก็เอา tool อะไปเสริม ถ้าเกิดพี่มีงาน visualize ที่พี่ต้องทำนะแอนิเมชันเนี่ยคือทำให้งานเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้น ดูเจ๋งขึ้น มีอย่างเงี้ยนะ โอ้โหความสมบูรณ์มันมานะ
อืม
เนี่ยอยากจะเพิ่มความเยอะความน้อย อยากจะซิ่งอ่ะซิ่งไปเลย รถวิ่งเลนซ้ายเลนขวา มันทำซะอย่างกับเกมเลยอะเนี่ยมีรถวิ่งสองเลนไหมอะไรเงี้ย จะเอากี่เลน จะเอาหนึ่งเลนสองเลน หรือว่าคุณจะเอาแบบไฮเวย์วิ่งแบบห้าเลนหกเลนอะไรเงี้ย
อืม
คุณคุณเลือกเข้าไปเลย แล้วคุณกำหนด path ตรงนี้ได้ path นี้เป็นพื้นฐานที่ไปกำหนดได้หมดเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นจักรยาน
อืม
จะเป็นรถยนต์ ทุกอย่างทำได้หมด ที่มันเวอร์วังมากๆอย่างหนึ่งคือการ render นั่นมัน render โฟร์ เค นะเดี๋ยวไปเปิดให้ดู นี่นี่อันนี้เป็นตัว ที่พี่วางไว้ทำแอนิเมชันเคลื่อนกล้องทุกอย่างในนี้ สามารถที่จะมาใส่เสียงในนี้ได้นะ ใส่เสียงนกร้อง เสียงป่า เสียงอะไรเงี้ยเติมในนี้ได้
อืม
เสียง footstep อะไรเงี้ยได้ในนี้ render โฟร์ เค แอนิเมชันความยาวประมาณเหมือนจะเกินนาทีนะ ยี่สิบ นาทีได้ไซส์ โฟร์ เค แล้วโคตรชัดเลย depth ก็สวยด้วย การ render ของมันนะ นอกจากแอนิเมชันที่เราเห็นเมื่อกี้นะ แม่งมัน render เป็น วี อาร์ สามร้อยหกสิบอะ วี อาร์ ที่พี่เคยทำนะ
อืม
ถ้าพี่รู้จักโปรแกรมนี้นะ <laughs> พี่ใช้อันนี้เลย มันเป็นแบบ future is now อะของจริงอะ
และการทำงานทุกอย่างของมันก็คืออยู่บนพื้นฐานของการ translate rotate scale เลยใช่ป่ะเราสามารถจะ rotate ทุกอย่าง scale ทุกอย่างได้หรือเปล่าเออ
ยุ่งได้หมดเห็นไหม rotate
อืม scale ก็ได้ใช่ไหม
scale ได้
เออเออเออ
คือพี่เนี่ยเป็นคนที่ใช้โปรแกรม ทรี ดี มาหลายโปรแกรมมาก แล้วก็อยู่กับมายาเนี่ยมานานมากๆ
อืม
ใช้ในการทำงานคุกคีแบบ นอนใต้โต๊ะมากับมันอะแต่ว่าพอมาใช้อย่างโปรแกรมเนี้ย
เออ
พี่ยังไม่รู้สึกสะดุดอะไรเลยนะ บางครั้งเราจะรู้สึกสะดุดว่าเฮ้ย ตรงนี้ทำไมมันไม่ได้วะ มันตรงนี้มันติดอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ว่ามาใช้อันเนี้ยแล้วใช้กับโจทย์ที่ว่า
อืมอืม
visualization ให้เห็นภาพรวมแล้วเป็น animation ได้ไซส์
อืม
โฟร์ เค
แต่มันก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ป่ะงั้นมันก็ต้องสวยขึ้นแน่นอนเลยในเวอร์ชั่นถัดๆไป
ถูกต้องถูกต้องคือในในเวอร์ชันแรก ๆ ที่มันออกมาเนี่ย มันยังไม่สวยเท่านี้ แต่พอ Unreal Engine เนี่ยมันเริ่มแบบสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
อืม
มันก็เป็นผล ทำให้ Twinmotion มันก็สวยขึ้นด้วยไง
อืม
เปิด Depth of Field ได้มีการใช้งานพวกื
อ ม
โทนต่างๆ เหมือนอารมณ์เราเล่น Lightroom หรือเล่น ไอจี อ่ะความเจ๋งของแสงใน
อืม
Unreal กับใน Twinmotion คือมัน Auto Exposure คือมันจะ balance ให้เองเว้ย คือมันต่างจากในโปรแกรม
อืม
ทรี ดี ซึ่งเราจะต้องมีพื้นฐานในการ balance เพื่อทำให้
อืม
เอ้ย highlight shadow ทุกอย่างมันสมดุลเพื่อดึงความสมจริงเวลา
อืม
comp เอาไป contrast หน่อย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องมัน balance มัน auto exposure ความซับซ้อนแต่ก่อนที่มันทำให้คุณภาพดีขึ้น ถูก
อืม
สิ่งพวกนี้จัดการบริหารจัดการให้เสร็จหมดเลย
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเป็นยุค เอ ไอ ก็คือเครื่องมือแบบนี้แหละเราก็แค่ต้องไปเรียนรู้พื้นฐานศิลปะให้แน่นพอ
มีเครื่องมือ
ก็จะมาทำอะไรที่มันสวยงามได้
ใช่ มันมาถึงเร็วกว่าที่คิดจริงๆ สมัยก่อนนะอาจารย์ก็เคยสอนว่าเนี่ย tool เนี่ยมันไล่ทันกันหมด แต่ว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณน่ะสิ่งที่คุณจะทำประสบการณ์ของคุณในการทำงานเนี่ยมันจะเป็นตัวตัด
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีมาถึงยุคแบบนี้เร็วขนาดนี้
อืม
แต่ว่าอย่างเงี้ยเราเห็น tool หลายตัวที่ใช้ แล้วถ้าเกิดใครเข้าไปดู portfolio ของฝรั่งหลายๆคนที่เขาทำใช้ Twinmotion ทำงานอะงานมันกริบมันกริบมันสวยอ่ะมันใช้ได้เลยอ่ะแล้วหลายๆคนหลายๆโรงเรียนที่อยู่ที่ต่างประเทศอ่ะเขาก็เลือกใช้ไอ้นี้ในการทำ
อืม อืม
visualization ใช้ ยู อี ใช้ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าจะดันช็อตจริงๆเนี่ยความสวยเนี่ยมันอาจจะไม่สู้ V-Ray ไม่สู้ Arnold ไม่สู้ Redshift หลายๆตัวที่เขาทำในในวิธีที่เขาเก่งกับวิธีตรงนั้นแล้ว
อืม
แต่ไอ้อย่างเงี้ยมันล้ำกว่าแต่ก่อนเยอะมาก
อืม
แต่ก่อนเวลาเราเห็นกราฟิกที่มัน
อืม
sim real time เนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้มันการ์ตูนมาก แต่ตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่ละมีความสมจริงที่มากขึ้นบางครั้งเอาไปเปิดเป็น
อืม
visualization ที่ใช้งานได้เลย แล้วประหยัดเวลามาก คือแทนที่คุณจะต้องไปนั่ง
อืม
create คนทีละคน นี่แค่ยุคเริ่มต้นเรายังรู้สึกว่าเออมันมันดีจริงว่ะ
อืม
มันช่วยเราได้เยอะจริงๆ พี่ว่านะบริษัทที่เคยต้องจ้าง production ทำในสิ่งพวกนี้
อืม
ในยุคถัดไปเนี่ยเขาจะให้ in-house เขาอะเรียนรู้แล้วทำเอง
อืม
พี่พี่ว่าเนี่ยมันต้องมีอย่างนี้แน่นอน
อืมอืม
เริ่มมีแล้วด้วยหลายๆคนที่เป็นบริษัทที่เข้ามาซื้อคอร์สที่โรงเรียนเราเนี่ยพี่มองว่า artist เนี่ยที่เป็นมืออาชีพเนี่ยก็คือจะเทพเลย เพราะว่าคือเขาเทพอยู่แล้วอ่ะกับการทำงานในในวิธีที่เขาทำได้อ่ะพอเขารู้อย่างเงี้ยแล้วบวกประสบการณ์ที่เขามีอ่ะคือเขาดันงานขึ้นไปได้อีกอ่ะสร้างแบบ
อืม อา อืม
traffic ได้ สร้างคนเดินเป็นกลุ่ม สร้างต้นไม้สวยๆ
อืม
สร้าง environment ทำแสง animate animation แบบ โฟร์ เค โอ้โห ติดปีกแบบวันนี้ก็พอที่จะแบบได้เห็นภาพรวมของการทำงานของ Twinmotion แล้ว
อืม
พี่ก็ก็จะขอฝากนิดหน่อยว่าสำหรับคนที่ได้เข้ามาเรียนกับ Right CG ในคอร์ส Intro to Unreal Engine นั้น ท่านจะได้เรียนเนื้อหาในส่วนของ
ครับ
Twinmotion ด้วยเลยทำบทเรียนให้แล้วแปด
เยี่ยมเลย
บทเรียนเรียนรู้ทั้งหมดเลยทุกกระบวนการไปจนถึง
อืมๆ อื
Render ภาพนิ่ง
ม
Render Animation ใช้ โฟร์ เค ท่านเอาไปใช้ได้แน่นอนการันตีเลย
อืม ครับผมก็สำหรับนักเรียนแล้วก็ผู้ติดตามใน Right CG นะครับ ขอบคุณมากเลยที่ติดตาม YouTube หลายๆคนก็พิมพ์มาบอกว่าติดตามมาจาก YouTube ก็ต้องขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจที่ดีให้ผมและอาจารย์พรและทีมงาน
ต้อง กราบเลย
Right CG เทคโนโลยีและ เอ ไอ เนี่ยมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ยุคของเรามันเป็นแค่ยุคเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเรียนรู้พื้นฐานศิลปะ สิ่งสำคัญเป็นหัวใจหลักเลย ให้ดีให้ครอบคลุม ให้พอจะดีไซน์ออกแบบงานได้เนี่ย แล้วเรามาใช้เทคโนโลยีพวกนี้ช่วย ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะสร้างงานสวยๆได้ในเวลาที่น้อยลงเรื่อยๆ สมัยก่อนคอมเครื่องเดียวไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้ ในยุคของเราเนี่ยมันทำได้แล้วครับ
เป็น tool ตัวหนึ่งอ่ะที่มันไม่ใช่ tool เล่นๆด้วยนะ มันไม่ใช่อารมณ์แอปเอามาเล่นๆนะไอ้นี่พวกนี้คือเอาไปหาตังค์ได้จริงๆนะ
อืม
คือใช้งานได้เลย
เออๆ
แล้วก็โปรแกรมมันราคาถูกด้วยไม่ถึงหมื่นนะแล้วมันซื้อขาดด้วย พี่ก็เลยคิดว่า
อืม
เฮ้ย เรียนรู้ไว้เหอะ มันดี
Right CG มีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ในวันที่ สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับ ไปดูกันติดตามกันว่าจะมีอะไรบ้าง รับรองว่ามีของดีมาให้แน่นอนครับ
หลังๆมาเนี่ยเราจะจัดวันเดียว เราจะจัดแบบขายตั้งแต่เที่ยงคืนยันยันเที่ยงคืน
อืม
ที่เราจัดวันเดียวเนี่ยไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นหรอกว่าจะมีคนซื้อเยอะแต่ว่าเราอ่ะอยากที่จะทำให้มันเป็นโอกาสพิเศษ
อืม
ไม่อยากที่จะโปรแบบโปรไปเลยตลอดชาติ
อืมใช่
<laughs> หรือว่าโปรไปเลยสิบวันยี่สิบวัน
เออๆ
เราอยากจะทำให้มันเป็นจังหวะที่พิเศษ เพื่อนักเรียนหรือคนที่ดูอยู่คนที่สนใจอ่ะเขาจะได้ตัดสินใจได้ง่าย
อืม
ว่าเออเนี่ยมันมีรอบเนี้ยนะมีโปรอ่ะก็ไปดูว่ามีอะไร
อืม
นานๆทีก็มาดูทีนึงอะไรนอกจากนั้นท่านก็เข้ามาเสพได้เลยนะคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิก ตอนหลังๆมาพี่คิดว่าอีกหนึ่งเนื้อหาที่น่าจะดีก็คือกู ใหม่ๆแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบ future is now อ่ะคือคุณมาเรียนรู้กันเลยเอาไปใช้กันเลย
อืม อืม
แล้วดูซิว่าไอ้พวกเนี้ยทำให้เราอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้างอ่ะเรามีเวลามากขึ้นชีวิตมันก็ดีขึ้นอยู่แล้ว
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณอาจารย์พรมากสำหรับวันนี้ที่เอาเทคโนโลยี เอ ไอ twinmotion ที่มันต่อยอดมาต่อมาจาก Unreal Engine มาให้เราใช้นะครับ แล้วก็พบกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ